ชาตินี้
สวัสดีค่ะ มาเจอกับออมอีกแล้วค่ะ
โดยเฉพาะทานบารมี
คลิปนี้ออมจะพามาชมบรรยากาศ
ทรงบริจาคทรัพย์สิน
งานแห่เทียนจ้ะ
ช้างม้าราชรถให้แก่พราหมณ์ทั้งสี่แล้วเสด็จเดินเข้าป่า
ที่จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ สำหรับเทียนที่เห็นอยู่นี่เนาะค่ะคือเป็นเทียนแบบ
เป็นเหตุการณ์สำคัญในพุทธศาสนา
ติดพิมพ์จ้ะจากวัดหลวงจ้ะ
ที่เล่าถึงการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
สวยงามแฮงจ้ะ
โดยมีบันไดสามบันได
เดี๋ยวออมจะพาเดินไปเบิ่งเรื่อยๆจ้ะมีหลายแบบจ้ะ
คือบันไดทอง บันไดเงิน
มีแบบแกะสลักแล้วก็
และบันไดแก้ว
แบบติดพิมพ์จ้ะ
เป็นสื่อในการเสด็จลงมายังเมือง
ไปชมกันเลยจ้า ต้นเทียนนี้เป็นของวัดผาสุการามนะคะ เป็นแบบ แกะสลักนะคะ แกะพิมพ์นะคะ งดงามมากค่ะ ใหญ่มากเลย เป็นวัดผาสุการาม อำเภอวารินนะคะ วารินชำราบ
สามสิบพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนายกเทศมนตรีตำบลม่วงสามสิบองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ทั้งสิบสี่แห่งข้าราชการเจ้าหน้าที่พนักงานส่วนตำบลบุคลากรในอำเภอม่วงสามสิบทุกภาคส่วน
เดินมาอีกก็จะมาเจอของอำเภอม่วงสามสิบจ้ะ อีกหนึ่งวัด วัดนาจะหลวยจ้ะ โอ้งานละเอียดงานงดงามแฮงจ้ะ
หนึ่ง ลำต้นเทียน มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบเซนติเมตรสูงจากฐานถึงยอด สองจุดห้าศูนย์ เมตรรวมจากพื้นถึงยอด ห้า เมตร ตั้งอยู่บนฐานราชรถ ลายต้นเทียนเป็นลายกระหนกก้านขดช้างคาบและลายไทยประกอบด้วย ลายกระหนก
พระพุทธศาสนา หรือเรียกว่าวันเทโวโรหณะ ซึ่งมีการทำบุญตักบาตร รถรองรับองค์ประกอบต้นเทียนกว้าง สองเมตร ห้าสิบห้าเซนติเมตร
เทียนจาก
ลายไทยที่ใช้ตกแต่งเทียนพรรษา
เมืองเดชค่ะ
อาทิเช่น ลายกนกสามตัว ลายบัวเรียง ลายบัว ลายกนก ที่บำเพ็ญเพียรท่ามกลางความอุดมด้วยสัตว์หิมพานต์
กว้างสองจุดห้าศูนย์เมตร ยาวแปดเมตร ของตัวรถประมาณสิบเมตร
ที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์
ความยาวของต้นเทียนอำเภอม่วงสามสิบ
เป็นที่สถิตของเหล่ากายเทพ
รวมส่วนที่ยื่นออกราวประมาณสิบสองเมตร
เทพเทวดา และผู้ทรงคุณวิเศษต่างๆยากที่ปุถุชน
หน้าหลัง
ตัวนี้อำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ
คนธรรมดา จะเข้าถึงได้
ส่วนหน้าเป็นนกมีปีกบินได้
โดยสำเร็จตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตามตำนานเล่าว่า
และทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลาย
อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ เชิงเขาไตรราช
ให้ตามรอยพระพุทธองค์
และเทพพนม
จนข้ามฝั่งหลุดพ้น
พร้อมด้วยเหล่าบริวาร
จากสังสารวัฏได้
ส่วนด้านข้างทางซ้ายและขวา
ในที่สุด
เป็นพญานาคราชตามความเชื่อช่วยเสริมความเป็นหน้าที่การงาน
ส่วนหน้าสุด ประโคมเสียงดนตรีอันไพเราะ
และสามารถคุ้มครอง
ร่ายรำ
ศูนย์หกสาม แปดห้าสาม
อำเภอตะการ มันแบตแบตบ่มีบ่บ่ได้รูป
ตัวนี้เป็นอำเภอตะการพืชผลจ้ะ พระธาตุหนองบัวนะคะ ปีนี้ไม่ได้ส่งเข้าแข่งขันนะคะเปียแต่ปีที่แล้วได้ที่หนึ่งนะคะ ประเภทแกะ สลัก ขนาดใหญ่นะคะ เป็นของวัดพระธาตุหนองบัวนะคะ ปีสองห้าหกเจ็ด
เอากำลังสิเดียวพิษ
ขอแจ้งประชาสัมพันธ์
นะคะสำหรับคณะนะคะที่มากับต้นเทียนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ จะมีรถของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ จะนำน้ำมาฉีด
เทียนนี้นะคะเป็นของวัดชัยมงคลนะคะ งดงามมากเลยค่ะ ละเอียดมาก ดูดวงตาค่ะ ละเอียดมากเลยค่ะ ต้องมาสักครั้งนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีงานแห่เทียนพรรษานะคะ